สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame pangpond ใน part ที่สามครู bladi basics โคตรยากเลยครู bladi basics ยังจะไม่ได้เอาสมุดโน้ตเลยมา มาเริ่มได้ start start โอเคมาโหลด
Oh, hi.
โอเคมาโอเค
Welcome to my schoolhouse.
เปิดพัดลมก่อนที่แม่งคนร้อนเลย ร้อนร้อนร้อน โอ้ยมาพอดีเว้ย โอเคมาได้เวลาเอาสมุดแล้ว ต้อง
It's time for everybody's favorite subject, math.
ไม่นี่แหละเก้าบวกแปดนี่ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบ
Answer the three questions correctly, and you might win something special.
เจ็ดได้เออได้สิบเจ็ด
Aha, you got it.
ได้เก้า
Problem. You're doing fantastic.
แปดลบหนึ่งก็ได้เจ็ด
Great job.
โอเค
That's right.
เป็นไง เกินไป
You did great. Come here and get your prize.
เอาเบี้ย มา
A shiny quarter.
เกินไป
Problem one.
เออสี่บวกสามจะไหวนะเดี๋ยวสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้เจ็ดโอเค
Four plus three equals great job.
สองลบสาม
That's right.
ก็ได้ลบ
Problem two.
ก็ได้ติดลบหนึ่ง
Two. You're doing fantastic.
อ่าถูกต้อง โอเคมามัวมัวมัวเลยไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โหทำปากเบ้แล้ว วิ่งแล้วโอ้โหระวังพวกนั้นก็มาโอ้ยังไงมันอยู่ด้านล่างแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาไหมมาไหม เพื่อความแน่ใจ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว stamina กดดิเออ stamina stamina แม่งจะหมดแล้วโอเคมา โอ้ยเด็กเวียนเวียนเวียนไปยังไปยัง เฮ้ยมันมาแล้วโอ้โหมึงก็มาดันอีกที เดี๋ยวเฮ้ย เปิดไปเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าออกหน่อยโอ้เกือบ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  หืมแม่งก็มาเบียดเลย เวมา สองบวกห้าเดี๋ยวดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ก็ได้เจ็ดโอเคได้เจ็ดห้าบวกหนึ่งก็ได้ครบอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ สมมติว่าพอทำถูกแล้วมันก็ฟลุกเลยนะ กางไกลกางไกลกางไกลเออกางไกลมากูบาที่แม็กมายัง เฮ้ยเชี่ยคุณครูมาคุณครูมาแล้วเอาเทปมาเทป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 โอเค ไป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 เร็วเร็ว เทปโอ้ยแม่งมาทะลุมาทะลุทะลุ โอ้โหแม่งก็มา มึงอย่าตามดิเฮ้ยคุณครูโอ้โห อย่าตามหน่อยเออเรียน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  stamina ดีมากแล้วกุญแจมากุญแจกุญแจ ขวดเฮ้ยเฮ้ยครูบาดี้เดี๋ยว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  เปิดเทปแล้วดิเปิดเทปแล้ว โอ้โหไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว นี่กูก็จะต้องหนีไม่สนแล้วสมุดไม่สน ไปเร็วไปเร็วตั้งไหนวะ กดยังไงอ่ะ ช่างมาด้วย โอ้โหครูใหญ่แม่งทำซะตกใจเลย เกือบไปแล้วโอ้ยเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยากวางตังกูหน่อย จะว่าไปเหรียญน่ะโอ้เหรียญไม่ได้อีก เออเหรียญเหรียญเหรียญ come on นะ โอ้เวรกรรมแล้ว
Fifteen seconds. Detention for you.
โซดาโซดา
You should know better.
เอ้ากุญแจหายโอ้โหเวรกรรมแล้ว เวรแล้ว แน่นอนครูก็มาพอดี เดี๋ยวให้มันลอกก่อนให้มันลอกก่อน โอ้ยมันจะรู้ได้ด้วย What the fuck เดี๋ยว Oh my god โอ้โหแม่งบอกแล้วว่าเกมนี้มันยากเกินไปโอ้โหสลังนี้แม่งยากเกินไป
Welcome to Baldi's Basics and
โอ้ผมไป โอ้โห ไปกดเอเลนบนมามามา
Oh, hi.
เผลอไปกดเอเลโหมดเลย
Welcome to
ต่อเลยต่อเลย
Oh, hi. Welcome to my school.
จ้อไปนาฬิกาเอาไว้ทำอะไรมั่งวะผมไม่แน่ใจอ่ะผมจะไปดูหน่อย
Now it's time for everybody's favorite subject, math. I can't believe it.
คนเหนื่อย
You're incredible.
เจ็ดแปดเก้า
You're doing fantastic.
โอเคเจ็ดลบหนึ่งก็ได้หก
You're doing fantastic.
เกินไป เกินไปชนะเกินไป
You did great.
ไม่ต้องวิ่งแล้วโอ้โห
Come here and get your prize.
แล้วถ้าสมมุติว่าทำถูกอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
A shiny quarter.
สงสัยพวกตัวมันก็ไม่มีใช่ไหม
Left mouse button to problem one.
ไม่แน่ใจมั้งเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเออสิบสามขมอนขมอนเร็วเร็ว
Five plus eight. Good one. Problem two.
ลบสอง
Great job. That's right.
ลบสี่สิบสอง ผิดอีกแล้วถ้ามันถูกเกิดอะไรขึ้นวะผมก็ดีนะถูกแล้วขี้เกียจวิ่งไล่แล้ว เดี๋ยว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  โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้โหวิ่งมาวะ ดีนะไม่วิ่ง เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วกูไปแล้ว เพราะครูใหญ่มันก็ตาดีเลยนะ เอามาสายมีหน้า ช็อกโกแลต ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเร็วๆ come on come on มัน
I see you.
เบียร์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 เออเบียร์เบียร์เบียร์เอามามาเอามาเบียร์ กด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 โซดาเออดีมากโซดา ไอ้นี่มึงก็เดินตามมึงอีกแล้วนะ
No.
อันนี้ไม่มีนะเอ๊ะนาฬิกามีไหม เออเอานาฬิกามาเอานาฬิกามา
Lost you. I don't like
stamina เอาแล้วกัน เอาแล้วแล้วเวลา เจ้าใบนาฬิกาเอาไว้ทำอะไรมั่งวะผมไม่แน่ใจ ทำอะไรมั่ง
I am coming ready or no,
แล้วแล้วเอามึงออกหน่อยดิอย่าขวางทางกูหน่อยเออดีมาก มายังวะ โอ้นาฬิกามาแล้ว ปุ๊บหืมโซดาอยู่ไหนวะเอาเฟิร์สไปเฟิร์สไปมึงออกกูหน่อยมึงเอาออกกู จะว่าไปรองเท้าเพื่ออะไร แหมไม่แน่ใจนะ ห้าใช่ไหมเออได้ห้า Come on come on fucking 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 come on man นาฬิกาทำอะไรมั่งวะเอาไปกั้นครูเหรอ
Ready or
ไม่แน่ใจนะไอ้เฟิร์สไปแม่งก็รำคาญเนาะ
Lost you, I don't like.
ช็อกโกแลต stamina come on ช็อกโกแลตมาแล้ว ทีนี้ก็ซื้อโซดา stamina หมด เวลาเป็นไงมั่ง เสียงนาฬิกาปลุกแล้ว เฮ้ยถุงเท้าถุงเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถุงเท้า เอ้าถุงเท้าหาย สงสัยตาฝาดแล้วสินะ กุญแจกุญแจกุญแจ เสียงเงียบเอาไม่ใช่เสียงเสียงไม้ตีโอ้โหเสียงแม่งก็ยังอยู่โอ้ร่างกายก็ไม่มี โอ้ไม่ สอง ไม่ อย่ามาอีกนะเด็กเวน โอเคมาเอามามาของคุยยายใส่เทปมา เป็นไงเทปไม่แน่ใจนะ สมุดสมุดเออนี่ไงสมุดแล้วเจอแล้วเจอแล้ว come on โอ้ย come on man เจ็ดใช่ไหมเออเอ้าไอ้สัสไอ้ผิด แปดลบหนึ่งก็ได้เจ็ดเวรกรรมเผลอไปใส่ติดลบเป็นไงคุณครูวิ่งเร็วใช่ไหมเนี่ย กางไกลกางไกลเอามากางไกล แม่งก็มาเร็ว โอ้โอ ไปไกลๆไปลำคาญเอ้ยเด็กเวน เฮ้ยเบียร์กูช่างมันเถอะเบียร์แม่งอยู่ตรงนั้นเฮ้ยก็มันก็มอนเร็ว กุญแจ เกือบไปแล้วไม่ล่ะโอ้โหแม่งก็ต่อหน้าครูเลยไปยัง ห้ามวิ่งเด็ดขาดนะเพราะว่าอาจจะทำให้เสียสละมันในโลกโอเค ขวดไม่มีแล้ว ไอ้อ้วนมึงขวางทางกูอีกแล้วโอ้ยไอ้เชี่ย ตกใจเดี๋ยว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 จะพากูไปไหนเดี๋ยว โอ้ไม่ได้แล้วโอ้ยไอ้ไม้กวาดเวนเอ้ย stamina กูหมดแล้วทำไงดี stamina กูหมด กุญแจเฉพาะล็อกห้องประตูที่สี่มันเหลืองเชี่ย ช่วยไม่ได้แล้วตายแน่เลยเรา
No entering school faculty only rooms in the hall.
มาผมไม่ ได้วิ่งคุณครูอย่าโง่หน่อยโอ้โหคุณนี่แม่งโคตรโง่เลย
Fifteen seconds. Detention for you.
เดี๋ยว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 
Your parents will hear about this one.
ห้ามออกจากห้องโดยที่ครูอยู่อยู่มายัง come on man come on man โอ้ย ไปไกลๆไปอื้อหือกูมีกรรไกรโชคดี
Coming ready or not, here I come.
เออดีดีดี
I have lost you.
ครูแม่งอยู่ไหนแล้วอยู่ ไหน
I don't like that.
ประตูสีเหลืองเอ้ยนี่ใช่ไหมประตู สีเหลือง
I am coming ready or not, here I come.
ไป
Oh.
ลำคาญเอ้ย
Oh.
หนังสือ อ๋อนี่มันห้องเมื่อกี้โอ้โหห้องเดิม ดีมากล็อกห้องแล้วไม่รู้ว่าครูใหญ่แม่งมันอาจจะมาทะลุได้ไม่น่าจะมาทะลุเลยเพราะว่าผมเอากุญแจ ตรงนี้ก็ไม่มีนะไม่มีไม่มี ฮายคุณครูสวัสดีครับผมไม่ได้วิ่งครับผมกำลังจะหาของ ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้แหละโอ้รถไฟมันก็มาอีกแล้ว ไอ้นี่ห้องอะไรเดี๋ยวโอ้ยคุณครูเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รถไฟเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าพากูอย่าพากู ตัวตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าผลักกูนะมึงอย่าผลักกู ไอเทมไม่มีอะไรสักอย่างเลยไม่มีทางแล้วไอ้นี่อะไรอาหารได้ไหมไม่ได้ เบียร์กูไม่มีซื้ออะไรโซดา รู้สึกว่าเสียงเงียบแล้ว เฮ้ยเสียงเงียบแล้วแต่ว่าไอเทมไม่มีสักอย่างเลย โอ้โอมาแล้วโอ้โอโอ้โอไม่ ไม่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  เหลืออันสี่เล่มแล้วสี่เล่ม
Like it's sweeping time.
เร็ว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 เติม stamina ก่อน stamina เติมเร็ว
Gotta sweep,
โอเค ไปได้เลย
gotta
พอดีตรงดาวนี่ไงเจอแล้วโอ้ยเจอแล้วพอดีเจอพอดีฮ่าฮ่า come on ห้าลบสี่ ไม่ไม่ ห้าลบสี่ก็ได้หนึ่งเออดีมาก สี่ลบสามก็ได้หนึ่ง สักอย่างเชียร์ อะไรสักอย่างหนึ่ง บอกช้อยส์อย่านะไอ้คุณครูอย่ามาอย่ามา ไปแล้ว go แก go fast go แก go fast go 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 แกโอ้โหมันมากูมันมาสมมุตินี่ไงเจอแล้วยอซูเปอร์แมนกูไม่ได้กินข้าวมาหลายสองสามวันที่แล้ว come on ดีมากเกินไป โอ้ยเจ็บคอ แม่โถ่เอ้ย ไอเทมสักอย่างไม่มีเลยกรรไกรเอามาอยู่วะผมว่าไม่ทันเลยกรรไกร โอเคมาตอนนี้แหละจังหวะนี้แหละ come on โอ้ยเฮีย โอ้ยมันมาตอนไหนเนี่ยคุณครูทำซะตกใจเฉยเลยโอ้โห มันยากเลยว่ะนั่นเอาเอเลนหมดดีกว่า
Basics in education and learning. That's
ตอนนี้หมดแม่งโคตรยากเลยเว้ย
Oh, hi. Welcome to my
โอเคลองเดินหมุนดิจะว่าไปแม่งก็มอง ก็มองตลอดเลยนะ
Now it's time for everybody's favorite.
เอเลนหมดดิ
You're doing fantastic. You're doing fantastic.
อืม แต่บอกกันได้ไหนวะ
Problem three.
เออสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
Eight plus nine.
รู้แล้วเอ้าไอ้เหี้ยจะผิด
You need to collect two notebooks. You need to collect two notebooks. Two notebooks.
โอ้ยมึงมาดิกูเอาเอเลนหมุนเมื่อกี้
These doors.
ผมว่าเดินดีกว่ามั้งเดินดีกว่า <laughs> เสียเวลาเอ้าเอ้า
You need to collect two notebooks. You need to collect. You need two notebooks.
เอ้า สมุดโน้ตอันนึงลืมไปแล้ว
Notebooks. These doors. Doors.
ไหนวะสมุดไอ้ที่ไงกูว่าแล้วเจอบอดีเลยหายไปไหนวะนั่นตอบผิดหมดแล้วกันไม่ไหวแล้วตอบผิดแม่งเลยไม่ไหวไม่ไหวแล้วกูตอบผิดแล้วกันไปยัง Hi เวอร์ก็มาแมนก็มาแมน stamina มา stamina ช็อกโกแลตเทปอัดเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อครูบาวดี้
I see you.
เห็นคุณนะเบี้ยกูไม่มีอันนี้ใช่ไหม
No running in the halls.
ท่านแน
Fifteen seconds.
่ เอามามา
Detention for you. You should know better.
โอ้ยเวียนหัวแล้วไป come on man come on man เอ้ยในห้องอยู่ไหนวะ What the hell ว่าเอาไอ้ไหนบนก็ได้โอเคแค่นี้ดีกว่าเอาไว้แค่นี้ก็ผมนะถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ผมนะเดี๋ยวเอาไว้ part ทีหลังเจอกันใหม่
Welcome to bladi Basics of Education and Learning.
สวัสดีครับท่านผู้ ฝูงไปแล้วโหเจ็บคอเลย
That.